สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมาพบกับพี่ไหมครั้งหนึ่งนะคะ ในเพจ IN CHA STUDIO นะคะ ก็วันนี้จะเป็นวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคมนะคะ วันนี้เนี่ยยอดผู้ติดเชื้อก็ดีใจมาในระดับหนึ่งนะคะ ที่ตัวเลขลดลงเนอะแล้วก็ ผู้หายป่วยเนี่ยก็ตัวเลขสูงกว่า ก็ช่วงนี้ก็ยังต้องที่จะ ในส่วนของกักตัวอยู่แล้วก็ social distancing นะคะ อย่าลืมใส่หน้ากากเวลาออกไปข้างนอกด้วย แล้วก็พยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ก็เป็นห่วงทุกคนเนาะ วันนี้เนี่ยพี่ไหมกับพี่ก้าวเนี่ยจะมาสอนในส่วนของเทคนิคในการจัด องค์ประกอบของภาพวิดีโอนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเข้ามาเนาะช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพจของอินชาก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ไหมขออนุญาต เปิดดูเพจแล้วก็กดแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะอันนี้เพจ IN CHA STUDIO ใครอยู่ใกล้ๆก็ช่วยเข้าไปดูด้วยนะคะ พี่ไหมเจอแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตกดแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะจริงๆแล้วเรา ตั้งใจที่จะทำในส่วนของคลิปวิดีโอมาเนี่ยคือ ไลฟ์สดมาเพื่อจะมาสอนหรือว่าแนะนำเทคนิคในการตัดต่อวิดีโอให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ความรู้ทั่วไปอื่นๆในส่วนของการทำงานเกี่ยวกับ ทางด้านภาพนะคะ หรือว่าคลิปวิดีโอ เราอยากที่จะแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ในส่วนของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานขายออนไลน์ หรือว่า งานนำเสนอ Presentation นะคะ หรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆ ที่เป็นคลิปท่องเที่ยวของเราที่เราอยากจะตัดต่อแล้วก็นำเสนอออกไปนะคะ ตอนนี้ก็คือเราก็หนีไม่พ้นเนอะในส่วนของการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ทุกคนก็เข้าถึงในส่วนของอินเทอร์เน็ต แล้วก็โซเชียลมีเดียเนี่ยมากขึ้นทำให้เราต้องปรับตัวเองนะคะ ถ้าใครที่ยัง ใช้งานยังไม่ได้หรือว่ายังไม่มีความรู้ทางด้านไหนนะคะ ตอนนี้คือบอกเลยว่ามันเป็นนาทีทองสำหรับทุกคนที่จะฝึก และเราเนี่ยมีเวลามากขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะเอาเวลาตรงนี้ไปฝึก ในส่วนของ skill ถ้าเราขาดด้านไหนเราก็ไปเติมให้มันเต็ม เพื่อเราจะได้มีความรู้แล้วก็มีทักษะไปต่อยอดในการทำงานของเราต่อๆไปนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ไหมก็ขอให้เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าพี่ก้าวเข้ามาหรือยัง พี่ก้าวเข้ามาหรือยังคะ
ครับ เข้ามาแล้วครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
เดี๋ยว ค่ะพี่ก้าวเป็นไงบ้างสบายดีไหมคะ
ครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ สบายดีครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมเนาะเราดูแลสุขภาพกันเนาะเราจะได้ปลอดภัยจากเชื้อโรคโควิดเนาะ
อืม ได้ ครับ
ก็เดี๋ยวพี่ใหม่ให้พี่ก้าวสอนเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าวันนี้ต้องขออภัยด้วยเรามากันเลทนิดนึงพอดีติดธุระนิดหน่อยอะค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวพี่ก้าวเริ่มเลยค่ะ
ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการจัดองค์ประกอบภาพวิดีโอเนาะ เรามี หัวข้อมาให้ดูนะครับ ชื่อว่า กฎ3ส่วนและจุดตัดนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ย the rule of thirds นะ ออกเสียงถูกไหมไม่รู้ตัว R จริงๆก็คือกฎ3ส่วนแหละนะครับ แล้วก็จุดตัดครับ ที่เราเห็นในสไลด์ที่เราโชว์ให้ดูเนี่ย จะสังเกตว่ามันจะประกอบด้วยกับ เส้นแนวนอน2เส้นใช่ไหมครับ กับ เส้น แนวตั้ง2เส้นเนี่ยตัดกันนะครับ จะเกิดเป็น9ช่องใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ แล้วก็ จุดตัดทั้ง4จุดนะครับ เห็นปะจุดตัดจุดที่1จุดที่2จุดที่3นะครับ แล้วก็จุดที่4นะครับ เครื่องมือนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็มันอยู่ในมือถือของทุกคนนะ ใน กล้องมือถือทุกคนเนี่ย เวลาเข้าไปตั้งค่าเนี่ย นะครับ มันจะมีบอกว่าให้แสดงตารางไหมประมาณนี้นะ ในเครื่องผมนะ
อืม
ภาษาไทยเนี่ยมันจะเขียนว่าแสดงตารางไหม
ค่ะ
บางคนกดเข้าไปแสดงตารางปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเส้นเนี่ย เส้นจุดตัด2เส้นเนี่ยนะครับ
อืม
แนวนอนกับแนวตั้งเนี่ยตัดกันอยู่ บางคนก็ไม่รู้ว่ามันประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้ประโยชน์ของมันครับพี่ใหม่
อืม
เส้นกฎ3ส่วนเนี่ยใช้ได้ทั้งวิดีโอและภาพนิ่งนะ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ทั้งวิดีโอและภาพนิ่งนะ เบื้องต้นเนี่ยการแบ่งแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะวางภาพไว้ตรงไหนนะครับ อย่างไรเนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ย มีสมดุลแล้วก็น่าดูแล้วก็ดึงจุดเด่นของภาพนั้นขึ้นมานะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างจากไทม์ไลน์นะครับ นะครับ ตัวอย่างแรกนะ ผมเอาจากมิวสิกวิดีโอแบบ ทั่วไปที่หาได้ง่ายๆเลยที่เขาเป็นมืออาชีพทำอันนี้ไม่ได้เลือกเพลงที่ชอบหรืออะไรนะครับ อันไหนที่มันพอหาได้ง่ายๆเนี่ยก็เอามายกตัวอย่างให้ดูเลย แต่ว่าอันนี้เราดูทีละเฟรมก่อนนะครับ ซีนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่า น้องผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยอยู่ ตรงกลางเห็นไหมครับพี่ไหมเราแบ่งเป็น3ส่วน แบ่งเป็น 3ส่วนส่วนซ้ายส่วนกลางและส่วนขวา
ค่ะ อืม
ผู้ชายกับน้องผู้หญิงเนี่ยอยู่ตรงไหน อยู่ตรง
อืม อยู่ตรงกลาง
กลางนะครับอันนี้ยังไม่เพย์แบบวิดีโอให้ดูนะ ต่อไป เราดูอันนี้นะครับ อันนี้พี่หมายบอกเอ้ยไม่เห็นอยู่ตรงกลางเลย ทำไมมันค่อนๆไปทางขวา
อา
ปึ๊บ กฎของ3ส่วนเนี่ยเราสามารถ เน้น2ใน3เนี่ยเป็นจุดเด่นได้พี่หมายนะครับเราจะ
อืมค่ะ
เว้นส่วนหนึ่งไว้เปล่าๆแล้วก็2ส่วนขวามือเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะเน้นว่า มันจะเป็นจุดเด่นของภาพนี้ ต่อไปนะครับ ให้ดูเยอะๆเลยนะครับ วันนี้เอาไปใช้ได้จริง ภาพนี้คนเดินมาไม่รู้แหละอยู่ตรงไหนพอ เฟรมมันอยู่ตรงนี้ปุ๊บ มันอยู่ตรงกลางนะ
อืม
ถามว่าเวลาช่างภาพที่เขาถ่ายมิวสิกวิดีโอเรื่องนี้เขารู้เรื่องพวกนี้ไหมเนี่ยคือเขาดูจนชินแล้วพี่ไหม มันเป็นการกะระยะเฉยๆมันไม่ต้องคือไม่จำเป็นต้องใช้กฎนี้แบบตายตัวเป๊ะๆห้ามเกินห้ามขาดอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม
แต่มันเป็นการช่วยเรากะเฉยๆนะครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่างภาพมืออาชีพเขาก็จะรู้อยู่แล้วอะเนาะพอมาถึงจุดนี้ก็คือเนี่ย
ใช่
center แล้ว ก็อัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่หมายดูอันนี้นะครับ
อืม
นอกจากอยู่ตรงกลางแล้ว ยังอยู่ สองส่วนล่างของภาพ
อืม
เราไม่ได้แบ่งซ้ายกลางขวาอย่างเดียวเราแบ่ง
ค่ะ
บนกลางล่างด้วยนะ
แต่ว่าจุดสำคัญของรูปก็ยังอยู่ตรงกลาง
กลางใช่
กลางกลางพอดีเลย
ดูอันต่อไปนะครับ
ค่ะ
อันนี้บาร์บีคิวเป็นจุดเด่นของภาพ จะอยู่ใน2ใน3ของ ภาพ
อืม
นะครับ อันนี้ อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับ อันนี้2ใน3ของภาพเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ อยู่ส่วนบนเห็นปะ
อืม
ส่วนล่าง เก็บไว้นะครับ ทีนี้ ส่วนสำคัญอยู่ซ้ายกับกลาง ส่วนขวา ถ้าเป็นภาพจริงๆก็เราก็จะเห็นแบบนี้ ดูไม่ออกใช่ไหมเวลามีเส้นปุ๊บเอ้ยเริ่มรู้ละอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ค่ะ อืม
นะครับ อย่างที่บอกว่าถ้า2 ใน 3เนี่ยจะเป็นการเน้นเรื่องราว ปกติเราถ่าย ถ้าเราแบบไม่ได้รู้เรื่องกฎพวกนี้เราจะถ่ายหน้าผู้หญิงคนนี้เต็มๆอันนี้เขาเว้นที่ว่างขาวๆไว้
อืม
นะครับ เห็นไหมครับพี่ไหม
พอสมมุติว่าเวลาเราถ่ายจริงๆอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหรือว่าวิดีโออะคือถ้าเป็นมือใหม่อย่างใหม่ถ่ายอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเอียงกล้องไปให้มันอยู่ตรงกลาง
อืม ใช่
แต่อันเนี้ยคือเขาเว้นช่องแรกไว้ใช่ไหมคะแล้วก็ไปใส่2ใน3มันเลยทำให้ภาพมันดูมีมิติมากขึ้นเหมือนกับว่า
อืม ใช่ ครับ
ดูมีอะไรมากขึ้นประมาณนั้นน่ะค่ะ
อ่า จริงๆแล้วคือมันเป็นการดึงจุดเด่นของภาพขึ้นมา
อา
นะครับอ่า
มันทำให้ภาพดูเด่นเลยแต่ถ้าปกติถ่ายถ้าพี่ไหมถ่ายอย่างเงี้ยก็อยู่ตรงกลางเลยก็อาจจะไม่สวยแบบนี้ไม่สื่อความหมายได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า อืม อ่า อ่า ตรงกลางเลยก็ได้เห็นไหมพี่ใหม่ตรงกลางก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเวลาไม่มี
อืม บางภาพได้เนาะแต่ว่าบางภาพมันก็
อ่ะ เวลาไม่มีเราไม่รู้ว่ากลางนะใช่ไหม
สื่อไม่ได้อาใช่
แต่เวลาพอมีปุ๊บเอ้ยมันช่องกลางเลยเนี่ย
อืม
นะครับ แล้วก็จะเป็นเฟรม สามส่วนแบบนี้แหละเห็นไหม อยู่ตรงกลาง ตอนนี้เรามาดูอันนี้มั่ง เมื่อกี้เนี่ยเป็นการแบ่งสามส่วนใช่ไหมพี่ไหม แต่ว่าอย่างที่บอกไปเราขึ้นหัวข้อเมื่อกี้ก็คือว่ามีจุดตัดด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
จุดตัดเนี่ย สังเกตว่าเห็นป่ะ อันเนี้ยไม่ได้อยู่ในกฎของสามส่วนแล้ว มันจะอยู่ในกฎของจุดตัด เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ เราอยากเน้นสิ่งสำคัญเนี่ยเราพยายามที่จะ วางสิ่งสำคัญเนี่ยไว้ตรงจุดตัด ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ได้พี่หมาย ใช่ไหม อย่างผู้หญิงคนนี้เห็นปะอยู่ตรงจุดตัดตลอดเลยเห็นปะ
ใช่อยู่จุดตัดค่ะ
เห็นไหม หรือว่าตรง เฟรมแบบนี้เนี่ยมัน balance อยู่แล้วมันคอยเห็นไหมผู้ชายคนนี้ อยู่ตรงจุดตัดของสอง ระหว่างสองอันนี้เลย อันหนึ่งอันสองใช่ไหม นอกนั้นไม่พอยังแบ่ง เงาของตัวเองเนี่ยมาอยู่ทางด้าน ซ้ายด้วยนะครับ นะครับ ลืมบอกไปนอกจากจะแบ่งเป็น2 ใน 3แล้วเนี่ยพี่ไหมเรายังแบ่งเป็น1ซ้ายกลางขวาก็ได้เหมือนรูปนี้เห็นปะ
อืม
ภาพซ้ายเนี่ยเป็นเงาเขาเอ้ยไม่ใช่เป็นเงาภาพทางซ้ายเนี่ยเป็นตัวเขา ส่วนเงาในกระจกเนี่ยอยู่ระหว่างจุดตัดเห็นไหม
อืม ค่ะ
นะครับ อันนะ เงาในกระจกเขาจุดเด่น ที่ MV เรื่องนี้อยากจะสื่อก็คือมองตัวเองในกระจกใช่ไหม จุดตัดเนี่ยมันจะอยู่ตรงกระจกพอดีเลย
อืม
นะครับ ผู้หญิงคนนี้ชัดเจนเลยทะลุลูกตาเลยนะครับ ลูกตาเนี่ยอยู่ตรงจุดตัดพอดีเป๊ะผู้หญิงคนนี้จะดูเด่นมากถ้า เราไม่มีเส้นใช่ไหม ตาของผู้หญิงเนี่ยอยู่ตรงจุดตัดพอดีเลย นะครับ ผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับพี่ไหม อยู่ตรงจุดตัดอีกแล้ว
ค่ะ
เฟรมนี้ ดูเหมือนเฟรมธรรมดาแต่ว่าสิ่งสำคัญทั้งหมดของเรื่องเนี่ยก็ยังพยายามที่จะเกาะอยู่ตรงจุดตัดเช่นเดียวกัน นะ balance ซ้ายขวาผู้หญิงเนี่ยจะ balance กับตัวพระเอก เห็นไหม อันนี้เราดูไปแล้วเนาะ อันนี้ก็แบ่ง2 ใน 3นะครับ ตัวนี้จุดตัดทั้ง4จุดอยู่ในภาพนี้
อืม
หมดเลยเห็นไหมพี่ไหม
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้อยู่ตรงกลาง ผู้หญิงคนนี้อยู่มันเป็นภาพเคลื่อนไหว อยู่ตรงจุดตัดเหมือนกัน
อืม
ปึ๊บก็ยังพยายามอยู่ตรงจุดตัดแล้วแม้จะมีแบบ ที่แพนกล้องมาตรงกลางบ้างนะ ผู้ชายสองคนนี้ หัวทั้งสองคนก็อยู่ตรงจุดตัดนะจุดเด่นของภาพ น้องสองคนนี้เล่นกีตาร์กันอยู่ก็อยู่ตรงจุดตัด นะ ช่วยเราได้เยอะนะเวลาเราถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอ ดูน้องหมากับเล่น น้องหมากับพระเอกเล่นกันนะครับ ทิ้งเฟรมซ้ายเฟรมขวาไว้ใช่ไหม ที ทิ้งไว้ใช่ไหมปกติเราดูไม่ออกนะว่าทิ้งเฟรมไว้
อืม
พอปึ๊บอย่างนี้เรารู้แล้วว่าขวามือของภาพเนี่ยโดนทิ้งไว้นะครับ ครับ อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางเนี่ยถ่ายได้ทุกคนถ่ายได้ไม่มีปัญหาเวลาถ่ายรูปตรงกลางนะ สองคนนี้คนแรกน้องผู้หญิงอยู่ตรงจุดตัด ผู้ชายอยู่ตรงด้านขวา โอเค ถ้ามองแบบนี้นะเริ่มจะเห็นภาพแล้วว่าประโยชน์ของ การวาง composition ภาพเนี่ยเป็นยังไงนะพี่หมาย
ขอที่ชาร์จ สายชาร์จ ปลั๊ก
ทีนี้เดี๋ยว รู้ เรื่องนี้แล้วใช่ไหม นะครับเดี๋ยวเราลองมาดู MV ตัวเต็มนะเสียเวลาแป๊บหนึ่งสองรอบนะครับ รอบแรกจะมีจุดตัดให้ดูเนาะ รอบสองเนี่ยจะไม่มีจุดตัดจะเป็นเปล่าๆแล้วก็ พี่ไหมกับเพื่อนๆเนี่ยถ้าเห็นแล้วเนี่ยลองดูว่าเราเห็นจุดตัด เห็นเขาเรียกว่ากฎ3ส่วนโดยที่ไม่ต้องมีเส้นได้ไหมนะครับลองดูนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเปิดไฟล์วิดีโอก่อน มาดู ตัวแรกจะมีจุดตัดให้ดูนะครับ
ท้องฟ้านั้นสีเทา คิดถึงรักของเรา ดูยิ่งเหงาเพราะเราไม่ได้พบกัน เหมือนครึ่งของหัวใจ ของฉันได้หายไป วันที่เธอนั้นต้องห่างไกลจากฉัน ยิ่งคิดถึงยิ่งห่าง ทุกเรื่องทุกอย่าง ล้วนมีเธอในนั้น ยิ่งคิดถึงเท่าไร ยิ่งเหงาในใจ ขอแค่เธออีกครั้งอยากกอดเธอไว้ นานๆไม่ต้องพูดอะไร ขอแค่เพียงเท่านั้นไม่ขอสิ่งใด คิดถึงไออุ่นนั้นแทบทนไม่ไหว ขอแค่เธอกอดฉัน ทุกครั้งที่เสียใจ ทุกครั้งที่ร้องไห้ ก็มีเธอที่เคยปลอบโยนข้างกัน เหมือนได้ยินเสียงเธอ ทุกครั้งที่ละเมอ ราวกับเธอไม่เคยห่างไปจากฉัน ยิ่งคิดถึงยิ่งห่าง ทุกเรื่องทุกอย่างล้วนมีเธอในนั้น ยิ่งคิดถึงเท่าไร ยิ่งเหงาในใจ ขอแค่เธออีกครั้งอยากกอดเธอไว้ นานๆไม่ต้องพูดอะไร ขอแค่เพียงเท่านั้นไม่ขอสิ่งใด คิดถึงไออุ่นนั้นเธอทนไม่ไหว ขอแค่เธอกอดฉัน
ไม่ต้องพูดว่ารัก แค่เพียงเธอกอดฉัน ขอแค่สัมผัสนั้น ให้พูดแทนหัวใจ
อยากกอดเธอไว้ นานๆไม่ต้องพูดอะไร ขอแค่เพียงเท่านั้นไม่ขอสิ่งใด คิดถึงไออุ่นนั้นเธอทนไม่ไหว กลับมากอดกันได้ไหม
อ่า เป็นไงบ้างพี่ไหมเห็นพอเห็น ประโยชน์ของ
เห็น
กฎสามส่วนยัง
ก็เข้าใจมากขึ้นว่าเวลาเราทำคลิปหรือว่าถ่ายภาพอะไรเงี้ยค่ะพอมันมีตารางเขาเรียกอะไรอะตารางสี่เหลี่ยมมาให้เราดูใช่ไหม 9ช่องเนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ
มันทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่า เอ้ยมัน layout อ่ะจริงแล้วมันไม่ได้วาง จุดตรงกลางจุดเดียว
ใช่
มันสามารถที่จะไปอยู่จุดตัดในส่วนของ4 จุดก็ได้หรือว่าไปทาง2ส่วนก็ได้3ส่วนก็ได้
อืม อืม
คือพอมันวางได้หลายรูปแบบมันทำให้เราเห็นภาพว่าเอ้ยวางแบบนี้มันก็สวยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มันเริ่มมองเห็นภาพแล้วว่าเอ้ยจุดตัดกับ3ส่วนเนี่ยมันจำเป็น
ครับ อ่า
ค่ะ
จำเป็นนะอันนี้เป็นแค่ทฤษฎีเดียวนะพี่ไหมจริงๆแล้วทฤษฎี
อือฮึ
เรื่องถ่ายภาพเนี่ยมันจะมีเรื่องของ เส้นนำสายตาอะไรอีกเยอะเลยนะครับ
อืม
แต่อันเนี้ย ก็หากินได้ตลอดแล้วแหละหมายถึงว่าใช้ได้ตลอดนะครับ
เพราะว่าจริงมันมีประโยชน์ด้วยว่าตรงที่ว่ามันใช้ได้ทั้งวิดีโอแล้วก็ถ่ายภาพด้วย
ครับ
เพราะปกติเวลาพี่ไหมถ่ายภาพพี่ไหมจะอยู่ตรงกลางช่องตรงกลางช่องเดียวเลย
ใช่ อืม
พอวันนี้มาดูเอ้ยจุดตัดมันสี่ส่วนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็ได้นะอยู่ตรงนี้ก็สวยอยู่ตรงนี้ก็สวย
อืม วันเนี้ยที่หาวิดีโอมาให้ดูอ่ะคือไม่ได้เลือกว่าเขาถ่ายจุดตัดดีด้วยนะคือ
อือฮึ
แค่ลองโหลดมาแล้วก็เอาเส้นเนี่ยมาลองทับดูซิว่ามันตรงไหม แล้วมันก็ตรงด้วยเพราะว่าเราเห็น
อืม
MV เนี้ยนะมันถ่ายสวยนะครับ ก็เลยลองเอามาแปะดูเนี่ยเขาก็ตรงกับจุดตัดพอดีเลยหลายเฟรมหลายซีนมาก
ค่ะ อย่างภาพที่พี่ก้าวโชว์อยู่ตอนเนี้ยมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่ามาอยู่ช่องตรงกลาง
อืม
คือมันอยู่จุดตัด
ใช่
ด้านขวาเนี่ยคือมันก็ได้ทั้งจุดตัดล่างจุดตัดบนมันก็ภาพมันก็ดูสวยเหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวพี่ใหม่จะได้ไปเปลี่ยนแนวการถ่ายของตัวเองบ้างแล้ว
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นภาพนิ่งอ่ะเขาจะแนะนำให้ตรงจุดตัดเนี่ยมันอยู่ระหว่างศีรษะหรือดวงตาข
อื
องนางแบบ
ม
หมายมันจะ
ค่ะ
ทำให้สายตาเนี่ยของนางแบบเนี่ยพุ่งออกมาได้ นะครับ
อืม
อืม
ต้องเอาเทคนิคนี้ไปใช้บ้าง
ลองดูในมือถือเนาะมี
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยเราจะเห็นเขาเรียกว่า เห็น balance ของภาพที่เรา
อืม
จะถ่ายออกไปแล้วเวลาเราเล็งกล้องเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อ ภาพมันเบี้ยวนี่หว่าหรือว่าเฮ้ยภาพมัน ทำไมมันเอียงเอียงไปทางขวาจัง
อืม
นะครับแต่เวลาเรามีจุด สามช่องแบบนี้เนี่ยเราก็จะดูอ๋อพอดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
นะครับ ประมาณนั้น ขอบคุณวง ETC ด้วย <laughs> คงไม่โดนฟ้องนะเพราะว่าเป็นวิดีโอการศึกษานะครับเราถ่ายทอดความรู้
อ๋ออันนี้เราเอาคือเราตั้งใจเอามา ทำเพื่อจะให้ความรู้กับเพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้ในส่วนของชีวิตประจำวันเนอะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือทำคลิปวิดีโอมันมีประโยชน์มากเลย
ใช่ อืม อืม
เดี๋ยวพี่ใหม่ก็จะเอาไปใช้เหมือนกันค่ะจุดตัด4จุด
ครับ
กับกฎ3ส่วน
เนี่ยผู้หญิงคนนี้เด่นมากเลยจูเป๊ะพอดีเป๊ะเลย
อืม
อ่า ตอนแรกจะเอาสารคดีอะไรมาแหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันยาวไป แล้วก็ เอาแบบเนี้ย MV เนี่ยมันเป็นซีนที่แบบถ่าย
ค่ะ
มาหลายคัทหน่อยก็เลยน่าจะ ทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ อืม ประมาณนี้ครับพี่ไหม
ได้วันนี้ก็วันนี้ได้ความรู้พี่ใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าปกติเวลาพี่ใหม่ถ่ายรูปก็ชอบอยู่ช่องตรงกลางช่องเดียวเลย ไม่ไปช่องอื่นเลย
อืม ครับ
พอแบบว่าเอ้ยมาดูแนวอย่างวันนี้ได้ดูแนวหลายภาพหลายคลิปเลยก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม
ก็น่าสนใจดีอะค่ะแบบว่าน่าเอาไปใช้อะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ใหม่ก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้เนาะก็ได้ความรู้ขึ้นเยอะเลย
อืม
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ก้าวด้วยนะคะที่มาสอนเทคนิคดีๆเนาะการจัดองค์ประกอบของภาพแล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในส่วนของการถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอได้ด้วย
อืม ครับ ครับ อืม
ก็วันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยตรงไหนก็ทักแชทมาถามได้นะคะก็เรายินดีที่จะตอบคำถามเพื่อนๆเนาะ
ได้
วันนี้ก็ตอนนี้ก็จะครึ่งชั่วโมงแล้ว เริ่มดึกแล้วมืดด้วย
เดี๋ยวเราจะลาด้วยกับ MV ที่ไม่มีจุดตัดให้ดูแล้วกันเนาะลาไปเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ปล่อยไปเลย <laughs> ว่าไม่มีจุดตัดแล้วเราจะเห็นจุดตัดในจินตนาการของเรา
เดี๋ยวคุณใหม่จะได้ดูอีกรอบหนึ่ง
ในอะไรนะ เมื่อมันไม่มีแล้วเมื่อมันไม่มีกราฟิกจุดตัดให้เห็นแล้วเนี่ยจะเห็นไหมนะ
อืม
เดี๋ยวลองดูนะครับวันนี้
ค่ะ ก็วันนี้ลาแค่นี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะใครที่มาดูย้อนหลังก็ขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ผมก็ ครับ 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 ครับสวัสดี
ท้องฟ้านั้นสีเทา คิดถึงรักของเรา ดูยิ่งเหงาเพราะเราไม่ได้พบกัน เหมือนครึ่งของหัวใจ ของฉันได้หายไป วันที่เธอนั้นต้องห่างไกลจากฉัน ยิ่งคิดถึงยิ่งห่าง ทุกเรื่องทุกอย่าง ล้วนมีเธอในนั้น ยิ่งคิดถึงเท่าไร ยิ่งเหงาในใจ ขอแค่เธออีกครั้งอยากกอดเธอไว้นานๆไม่ต้องพูดอะไร ขอแค่เพียงเท่านั้นไม่ขอสิ่งใด คิดถึงไออุ่นนั้นแทบทนไม่ไหว ขอแค่เธอกอดฉัน ทุกครั้งที่เสียใจ ทุกครั้งที่ร้องไห้ ก็มีเธอที่เคยปลอบโยนข้างกัน เหมือนได้ยินเสียงเธอ ทุกครั้งที่ละเมอ ราวกับเธอไม่เคยห่างไปจากฉัน ยิ่งคิดถึงยิ่งห่าง ทุกเรื่องทุกอย่างล้วนมีเธอในนั้น ยิ่งคิดถึงเท่าไร ยิ่งเหงาในใจ ขอแค่เจออีกครั้งอยากกอดเธอไว้นานๆไม่ต้องพูดอะไร ขอแค่เพียงเท่านั้นไม่ขอสิ่งใด คิดถึงไออุ่นนั้นแทบท นไม่ไหว ขอแค่เธอกอดฉัน
ไม่ต้องพูดว่ารัก แค่เพียงเธอกอดฉัน ขอแค่สัมผัสนั้น ให้พูดแทนหัวใจ
อยากกอดเธอไว้ นานๆไม่ต้องพูดอะไร ขอแค่เพียงเท่านั้นไม่ขอสิ่งใด คิดถึงไออุ่นนั้นถ้าทนไม่ไหว กลับมากอดกันได้ไหม
แค่เพียงเธอกอดฉัน ขอแค่สัมผัสนั้น ให้พูดแทนหัวใจ